เมื่อวันมาฆบูชาที่ผ่านมา วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ร่วมกับองค์การพุทธโลก ชมรมพุทธศาสตร์สากล ในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก ชมรมรักบวร รักศีลห้าปทุมธานี
ก็จะบังเกิดขึ้นในโลก
องค์กรอาสาสมัครเพื่อสันติภาพ V-Peace คณะศิษยานุศิษย์ และองค์กรภาคีเครือข่าย ได้จัดพิธีจุดประทีปออนไลน์ 2 ล้านดวง ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชา พร้อมทั้งสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ให้ทุกคนทั่วโลกสงบร่มเย็นเป็นสุข พ้นภัยโควิด-19 โดยถ่ายทอดสดการจัดพิธีกรรมผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom Zoom Cloud Meeting ในการนี้ยังได้กราบนิมนต์คณะสงฆ์ทั่วโลกร่วมเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และน้อมอุทิศถวายแด่สมเด็จพระธรรมเสนมหาเถโร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 12 แห่งบังคลาเทศ ในช่วงท้ายของพิธีกรรม เป็นการประกอบพิธีฉลองชัย สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ครบ 3,200 ล้าน 1,250 จบ วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ประทานโอวาทปาติโมกข์แก่พระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป ในวันเพ็ญเดือน 3 ขึ้น 15 ค่ำ ณ วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ ในวันดังกล่าวยังได้เกิดเหตุพร้อมกัน 4 ประการ เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต โดยในวันนั้นพระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกัน โดยมิได้นัดหมาย อีกทั้งพระสงฆ์ทั้งหมดเป็นผู้ที่ได้รับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา และเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา 6 ซึ่งการมาประชุมในครั้งนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ในส่วนของโอวาทปาติโมกข์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดง ถือได้ว่าเป็นทั้งหลักการ อุดมการณ์และวิธีการ เพื่อประโยชน์ต่อชาวโลก กล่าวโดยสรุปคือ ให้ละเว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตใจให้ผ่องใส วันมาฆบูชานอกจากจะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นวันครบรอบ 51 ปี แห่งการก่อตั้งวัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีเป้าหมายและมโนปณิธานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และวิชาธรรมกายไปทั่วโลกค่ะ